งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ดูหอดทองเลย โลมอีกโอ้ยทางเขาสวนมันทุลักทุเลครับพี่น้องเลย ทุลักทุเลแห้งพี่น้องเลย ฮัลโหล ฮัลโหล เออบ่าวเฮง เอารถไถมาดันรถ กระบะเนี่ยมันฟรี่มันติดหล่ม ข้านจูเลย เร็วๆเด้อ โอเคโอเคครับสำเร็จอยู่สวนอยู่สวนครับครับ ฮัลโหลเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ เอาเบ็ดมาใส่ไอ้กบนั่นเด้อ เดี๋ยวสิพาขุดเหยื่อ ใส่เบ็ดกบอยู่หน้าครับผมครับครับ เฮ้ยใจแม่น ลูกเทือบ่เคยสวยมาสวยบาดเทอนี้อีกแล้วครับผมและในทางทุกมือ โอ้เห็ดฟาง เห็ดฟางเห็ดฟางครับ อืม คอยเก็บครับผมเอารถขึ้นได้ก่อนถามเอาให้เอารถไถมาก่อนพี่น้องเอ้ย พี่พี่ เต็มเลย อืมกำลังจุ่มๆครับ มาหอดง่ายบ่เนาะ โอ้รถก็ติดหล่ม โอ้เร็วทันใจครับโอ้ หางกระขาดมันถึงตัวแลนทางปะนัน เบาเฮงไอ้เบาเฮง ยามสวยครับผม <laughs> บางนี้ไม่เคยติดครับผมอยู่สวน มันแต่ก่อนมันดินแกนเนาะแลนไปแลนมามันก็ลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยครับ ยากกันมาอีกแล้ว
เฮ็ดยังไว้เฮ็ดยังไว้
มันแลนมาบ่เคยติดหล่มเนาะ เดี๋ยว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  เอาละบ่าวเฮงเชื่อฟรีอีกนะเจ้า ไปตักขึ้นมาละบ่าวเฮง
เกิด
เดี๋ยวเลย โอ้ยมาเลยมันบ่เคยติดใจมันพวงมาติดเลย เพื่อเบ็ดมาหน่อยเถอะบ่าวเฮง ฮะ
โอ้ยโทษไทยมาทำนั่น
ยัง
นี่โทษไทยบ่
จะทำไหนพ่อหน้าเบ็ดกบเนาะ
เอ้ยขั้นละโตละโตเบิดนั่นยี่สิบโตบ่ภาษาบ่ได้สองกระสังหมด
เอาละโอ้ยคนเห็นการไง
เป็นการเนาะ โอ้ย โอ้ยเต็มหนาเลยวะ มีต้มเย็นพง เฮ้ย
เดี๋ยวเอากล้องกันกล้องกัน
โอ้ย
ไป
เต็มหนาเลย
พี่ต้มพงเต็มหนา เอาละ อีต้ม พงเต็มหนากันครับพี่น้อง โอ้ งานเขางานเขา โอ้ยบางแห่งสมพ่อดอก มัน ห้อย มันลงลึกไปเรื่อยไหม
ทองแล้ว
ทางเดียวนี่มันจู้ทองแล้วตัวนี้ ตอนออกไปต้องต้องดันคอยออกไปอีกเด้ เดี๋ยวเอาข่าวให้หมูก่อน บอกเองเดี๋ยวขอยเติมน้ำมันรถไถก่อน เอาลงมาเติมเลย ไข โอ้ยเดี๋ยวไปไว้บ่นะมันสิบ่อันนี้บ่ ยานมันส้นต้นใหม่นะ เท่าแม่เราจะเอาควายไปกินปูดหมองปลาไผ่
ถึงว่าเติมไม่พอเลยบ่เนี่ย
แมนแมนเอาไว้เติมรถไถไว้ไถหาขี่ตะลุยเลย พอดีรถมาติดลม ดันออกไปให้ข่อยกันได้ ครับ
คนไทยบ้านเขามีสวนต้องกินนะ
ติดลมบ่เอา ไปขับรถไถมาเลย โอ้ยเออ เจ้าครับ ข่อยขับปิกอัพก็ได้เจ้าขับรถไถ เจ้าขับรถไถ เอาข่อยตั้งไว้นี่ละ เด้อเดี๋ยวข่อยคุยอันที่ลมไหม เดี๋ยวข่อยสตาร์ทไว้ ดูข้านเลย อยู่ข้างหน้าเลย อยู่ข้างหน้าเลยครับ
น้องๆเจ้า แต่เกียร์พี่วางเลยเด้อ ดันไปเลย
โอเคโอเค
บ่ต้องอย่างเงี้ย เจ้าเกียร์พี่วางเลย
ครับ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  นั่นคือแล้วเจ้าสิไปบ้านก่อนบ่
ฮะ
เจ้าสิไปบ้านก่อนบ่
พูดเงียบกันเหรอ
คุณเที่ยวกันไปเนาะ
เออ เอาเกียร์พี่วางเลยเด้อ บ่ต้องใช้เกียร์เด้ เออละ
โอ้ไหวเลยครับต้องใส่หินคุกแล้วครับท่านนี้ พี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคครับ บ่าวเฮงมาบ่ทันจังหวะนี้ สวยเลยไปเป็กหาขุดเหยื่อเอา ขุดเหยื่อใส่เป็ดกบ
ไหน
เอารถไถไปไถที่สวนหมดเลย
เออ
มาลองเบิ่งพี่น้องพ่อได้ไปตาได้ปนได้แก้วนะครับว่า แต่ใส่วิธีนี้แหละครับผมกับบ่าวเฮง ใส่ทุกปีเลยครับแบบนี้ โอ้ยฝ่าออกพี่น้องเอ้ย เอาละ แม่นแนวละบ่าวเฮง
ก็บ่ไหวแล้วกบ
กบห้อยอยู่แล้ว นี่แหละครับพี่น้อง เสียบกันจังสีแหละ ปีกข้างพีดีกว่าน้ำไหล เอาไป